สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพยนตร์ที่ทรงพลังมาก ๆ นะคะ Schindler's List หรือในชื่อไทย ชะตากรรมที่โลกไม่ลืม
ครับผม
ซึ่งเราจะอิงจากบทสรุปที่ทำไว้น่าสนใจมาก ๆ จากช่อง Banyaimovie ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ทั้งสะเทือนใจและก็ให้แง่คิดเยอะจริง
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองสำรวจการเดินทางของออสการ์ชินเลอร์ดูว่าจากนักธุรกิจนาซีที่เอ่อเหมือนฉวยโอกาสจากสงครามเนี่ยกลายเป็นคนที่ช่วยชีวิตชาวยิวเป็นพันได้ยังไง
ๆ ครับ จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจนะ คือชินเลอร์มาถึงคราโคฟที่โปแลนด์ตอนที่นาซีเพิ่งเข้ายึดครองพอดีเลย
อือหือ ซึ่งภาพแรกที่บทสรุปเขาฉายให้เห็นก็คือ
เป็นนักธุรกิจเจ้าเสน่ห์เลยครับ สมาชิกพรรคนาซีด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มองสงครามเป็นเหมือน โอกาสทอง
ใช่ครับ โอกาสสร้างความร่ำรวย บทสรุปเน้นเลยว่าตอนแรกนี่คือเรื่องเงินส่วนตัวล้วน
อืม ใช้ทั้งเส้นสายสินบนต่างๆ นานา เพื่อจะเทคโอเวอร์โรงงานเครื่องครัวให้ได้
ๆ ครับผม แล้วก็กดต้นทุนด้วยการจ้างแรงงานชาวยิวราคาถูก
ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้เขาไปเจอคนสำคัญใช่ไหมคะ
ครับ เอซักสเติร์นนักบัญชีชาวยิวที่เก่งมาก
ความสัมพันธ์ตอนแรกก็เลยเป็นเรื่องธุรกิจเลย
ๆ ใช่ครับ ชินเลอร์ต้องการสมอง สเติร์นก็เอ่อก็มองว่าการมีงานในโรงงานเนี่ยมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ชาวยิวได้
อ๋อ เพราะงานในโรงงานถือว่าจำเป็นต่อกองทัพ
ประมาณนั้นครับ เป็นแรงงานสำคัญ ก็อาจจะรอดจากการถูกส่งไปที่อื่นได้ง่ายกว่า
ธุรกิจก็รุ่งเรืองไปนะคะ แต่ว่าชะตากรรมชาวยิวในคราคราวฮูฟนี่คือแย่ลงเรื่อยๆเลย
ครับ ถูกต้อนไปอยู่ในเขตกักกัน สภาพก็ย่ำแย่
จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่บทสรุปเขาเน้นมากๆ คือเหตุการณ์กวาดล้างเขตกักกัน
อืม ชินเลอร์เห็นกับตาตัวเองเลยความโหดร้ายความรุนแรง
แล้วก็มีภาพจำสำคัญคือ
เด็กผู้หญิงในชุดโค้ทสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สีแดงสดท่ามกลางภาพขาวดำมันมันเป็นสัญลักษณ์ที่แรงมาก
ครับ เหมือนเป็นความบริสุทธิ์ชีวิตที่กำลังถูกทำลาย มันกระแทกใจชินเลอร์อย่างจังเลย
ทำให้เขาเริ่มมองเห็นคน ไม่ใช่แค่ แค่แรงงานถูกๆแล้ว
ใช่ครับ หลังจากนั้นคนที่รอดก็ถูกส่งไปค่ายแรงงานพลาโซฟ
ที่นั่นก็เจออาเมนเกิร์ตผู้บัญชาการค่าย
โอ้โห คนนี้คือตัวแทนความโหดร้ายวิปริตเลยครับ บทสรุปคือบอกว่า ยิงคนจากระเบียงเล่นเป็นกีฬาตอนเช้า
โหดร้ายมาก ซึ่งมันก็ยิ่งขับเน้นความเปลี่ยนแปลงในตัวชินเลอร์เนาะ
ครับ เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามเลย ด้านหนึ่งคือความโหดร้ายสุดขั้ว อีกด้านคือมนุษยธรรมที่กำลังก่อตัวในใจชินเลอร์
โรงงานของเขาก็เลยค่อยๆ เปลี่ยนไป
ใช่ครับ จากที่เน้นกำไรก็กำลังจะกลายเป็นเหมือนเรือโนอาห์
อืม ใช้เงินที่หามาได้นั่นแหละ มาซื้อชีวิตคน
ครับ ติดสินบนเกิร์ตให้ของขวัญแพง
เพื่อสร้างค่ายย่อยในโรงงานตัวเอง ปกป้องคนที่เขาเรียกว่าชาวยิวของชินเลอร์
ๆ ครับ ให้พ้นจากความโหดร้ายในค่ายพลาซอฟโดยตรง
แล้วพอสงครามใกล้จะจบก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์จริง
นาซีสั่งทำลายหลักฐาน ก็คือส่งนักโทษที่เหลือไปค่ายมรณะอย่างอัลชวิทซ์
ๆ ชินเลอร์รู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว
ครับ เขาก็เลยยื่นข้อเสนอที่ เอ่อ ต้องเรียกว่าบ้าบิ่นมาก คือขอซื้อคนงานยิวทั้งหมดเลย ย้ายไปโรงงานใหม่
ที่เชโกสโลวาเกียนี่คือที่มาของบัญชีของชินเลอร์สินะคะ
ใช่ครับ บัญชีรายชื่ออันโด่งดัง ชินเลอร์กับสเติร์นก็นั่งพิมพ์รายชื่อกัน
ทุกชื่อที่พิมพ์ลงไปคือชีวิต
คือความเป็นความตายเลยครับ แต่ก็เกิดเรื่องจนได้
อ้าว เกิดอะไรขึ้นคะ
รถไฟขบวนที่ขนผู้หญิงกับเด็ก ดันถูกส่งไปเอาชวิตเฉยเลยผิดพลาด
โห แล้วทำไงล่ะคะ
ชินเลอร์ไม่ยอมครับ บุกไปถึงเอาชวิทซ์เลย
จริงเหรอคะ
ครับ ใช้เพชรพลอยที่เหลือติดตัวนั่นแหละ ติดสินบนผู้บัญชาการค่าย ต่อรองจนช่วยทุกคนกลับมาได้สำเร็จ
สุดยอดมาก นี่คือพิสูจน์เลยว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริง
เปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ครับ พอสงครามจบ ชินเลอร์ที่เป็นสมาชิกพรรคนาซีก็
ๆ ก็กลายเป็นอาชญากรสงครามต้องหนี
ครับ แต่ในคืนอำลาคนงานที่เขารอดชีวิตมาได้กว่า หนึ่งพันสองร้อย คน
ค่ะ
เขามอบแหวนให้ชินเลอร์ หลอมจากฟันทองของพวกเขาเอง
โอ้
แล้วสลักว่า
สลักเป็นภาษาฮิบรูค่ะ แปลว่า ผู้ใดช่วยหนึ่งชีวิต ก็เหมือนช่วยโลกทั้งใบ
ซึ้งมากเลยครับ แต่ที่สะเทือนใจกว่าคือตอนชินเลอร์ได้รับแหวนนี้เลยครับ เขาร้องไห้หนักมาก
ไม่ใช่แค่ซาบซึ้งเหรอคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีความเสียใจเสียดายอยู่เต็มไปหมด เขาบอกว่ารถคันนี้เข็มกลัดนี้น่าจะแลกได้อีกหลายชีวิต
โห เขารู้สึกว่าเขาน่าจะช่วยได้มากกว่านี้
ใช่ครับ เงินทองที่เคยอยากได้ มันไร้ค่าไปเลยเมื่อเทียบกับชีวิตคนที่เขาช่วยไม่ได้
หนังก็จบด้วยภาพสีในยุคปัจจุบันใช่ไหมคะ ที่ผู้รอดชีวิตจริง ๆ กับลูกหลาน
ครับ ไปวางหินบนหลุมศพของชินเลอร์ที่เยรูซาเล็ม เป็นการให้เกียรติระลึกถึง
เป็นตอนจบที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เรื่องนี้มันก็ชวนให้คิดนะครับว่าเอ่อบางทีในความมืดมิดที่สุด หรือในคนที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะมีความดีงามซ่อนอยู่ก็ได้ แล้วการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างของคนคนเดียวเนี่ย
ถึงแม้ตอนแรกจะเริ่มจากเหตุผลอื่นก็ตาม
ใช่ครับ มันก็เปลี่ยนโลกได้จริง ๆ คำถามทิ้งท้ายอาจจะเป็น แล้วอะไรคือบัญชีรายชื่อในชีวิตของเราเอง ที่เราพอจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้บ้าง